จุดไหนเสียเยอะก็ทำก่อน จุดไหนเสียน้อยทำทีหลังไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ LikeAutoWorks เราจัดให้ได้ครับ ท่านใดที่ขับ Vios Gen สอง อยู่ไหมครับ รถเริ่มหลายปีแล้วหลายกิโลแล้ว ช่วงล่างเริ่มมีเสียงดัง จริง ๆ ลูกค้าได้โทรมาก่อนครับ ผมก็ได้แนะนำลูกค้าว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยนำรถเข้ามาก่อนครับ เพื่อประเมินราคาครับ จะได้ชัดเจนและตรงประเด็นทำไม่ทำไม่เป็นไรครับ แต่การทำช่วงล่างอย่างไรครับ มันก็จะต้องนำรถเข้ามายกตรวจสอบประเมินราคาครับ ถ้าลูกค้าพร้อมครับ ก็ทำได้เลยในทุกๆ จุดครับ หรือถ้าลูกค้าจะเลือกทำตามงบประมาณครับ เราก็จะเน้นในจุดของที่มันมีปัญหาชัดเจนก่อน และนี่ก็คือรายการที่เสนอราคาให้กับลูกค้าครับ และได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีโช้คอัพครับ ทั้ง สี่ ต้น เบ้าโช้คหน้าครับ ซ้ายและขวา ฝาปิดเบ้าโช้คครับ ยางกันกระแทกโช้คอัพครับ ลูกหมากกันโคลงคู่หน้าครับ บูชปีกนกครับ ลูกปืนล้อหลังครับ ทั้งซ้ายและขวา โช้คอัพครับก็จะเป็น โอ อี เอ็ม เหมือนเดิมติดรถครับ จะเป็นแบรนด์คายาบ้าครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล จี ครับ โช้คแก๊สครับ ลูกปืนล้อเนี่ยจะค่อนข้างแพงหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมายกดุมเลยครับ ซ้ายขวาครับเป็นลูกปืนล้อหลังครับ ตัวนี้จะเรียกว่าบูชปีกนกครับ และชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบ้าโช้คอัพฝาปิดต่างๆครับ จุดไหนมันแย่แบบเห็นได้ชัด จุดไหนมันหมดอายุเราก็เลือกจุดนั้นก่อนได้ครับ ในจุดอื่นที่ยังพอใช้งานได้ ก็เอาไว้คราวหลังไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ LikeAutoWorks ของเราจัดให้เรียบร้อยครับสำหรับ Vios Gen สอง คันนี้ครับ จบครบไม่หลงทางต้องที่ LikeAutoWorks ครับ
Got it. You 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 got it.